ชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยาหกห้า ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายที่เป็นเพศหญิงค่อนข้างดี หากขาดแคลนสิ่งใดจะมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้เพื่อนๆจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ความเอ็นดู จากหัวหน้า เจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาที่เป็นเพศหญิง นอกจากนี้การเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม จะได้รับความเอ็นดูเป็นอย่างดี ชีวิตโดยรวมจะมีความอุดมสมบูรณ์ แทบจะไม่ขาดแคลนสิ่งใดที่จำเป็น แต่ถ้าเกิดขาดแคลนขึ้นมาจริงๆ ก็จะมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือ หรือเอาสิ่งต่างๆมามอบให้ ดวงปังปีนาศของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆขอให้ระวังของหาย ซึ่งอาจเกิดจากการวางของไม่เป็นที่ แล้วเราหาไม่เจอเอง หรือไม่เช่นนั้นก็เกิดจากคนอื่นมาขโมยก็เป็นไปได้ ด้านเครื่องประดับของมีค่าต่างๆ จะนาฬิกาสร้อยทองแหวนเพชร ต่างหูอัญมณีอะไรต่างๆ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้อย่าพยายามใส่ไปไหนมาไหน รวมถึงการอวดอ้างให้คนรอบตัวรู้ว่า เราได้รับทรัพย์สินเงินทอง หรือมีเงินทองมากมายขนาดไหน ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้เก็บเงียบไว้จะดีที่สุดนะครับ ดวงด้านความรัก คนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะครับ แต่ก็จะเป็นความรักในลักษณะที่ยากจะอาจเอื้อม ก็คือเมื่อไหร่ที่คิดจะสานสัมพันธ์มากขึ้น ก็จะเจออุปสรรคมาคอยขัดขวางทุกทีไป ในทางกลับกัน ถ้าจีบใครแบบอ้อมๆ หรือฝากเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปจีบ จะมีโอกาสสำเร็จมากกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคนคุยอยู่แล้ว ในช่วงเดือนนี้ขอให้พยายามถามข้อมูลส่วนตัวของอีกฝ่ายให้มากหน่อย และพยายามจดจำให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าจำไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะเลือกวิธีการจดเอาไว้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นให้พยายามนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาพูดคุย จะทำให้คนคุยของเรารู้สึกว่าเราใส่ใจเขามาก และทำให้ความสัมพันธ์รุดหน้าได้เร็วนะครับ ความรักของคนมีคู่ ในเดือนนี้ความรักจะอยู่ในระดับที่ปานกลาง ไม่ดีไม่แย่ แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากให้เพื่อนๆเน้นก็คือการสร้างระยะห่างของความรักให้พอดี เรื่องไหนที่ควรเข้าไปดูแล หรือเข้าไปยุ่งก็สามารถเข้าไปได้ แต่เรื่องไหนที่ควรจะปล่อยให้แฟนเป็นอิสระก็ควรจะปล่อยไป สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้ก็คือ การที่เพื่อนๆกับแฟนถกเถียงกันในเรื่องไร้สาระ ถกเถียงว่าใครถูกใครผิด ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า การไม่เถียงไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่หมายความว่าเราไม่ยอมให้เรื่องเล็กๆน้อยๆไร้สาระ มาทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉานต่างหากนะครับ ดวงด้านการเรียนและการทำงาน ด้านการเรียนน้องๆจะเจออุปสรรคที่ทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนเท่าไหร่ หรือจะตั้งใจเรียนทีไรก็เจอสิ่งมาขัดขวางทำให้รู้สึกขลุกขลักเสียทุกที ซึ่งน้องๆอาจลองไปอ่านหนังสือในที่ที่มีความสงบสูง คนไม่พลุกพล่าน หรือไม่เช่นนั้นก็แบ่งโซนชีวิตไปเลย เช่น เวลาจะไปเที่ยวไปเฮฮาก็ไปกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง แต่เวลาจะคร่ำเคร่งอ่านหนังสือก็ไปกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง แค่นี้ก็สามารถช่วยได้มากขึ้นนะครับ ด้านการทำงาน เพื่อนๆมีโอกาสเจออุปสรรคที่ทำให้งานไม่สามารถเดินหน้าได้เร็วเท่าที่ควร หรือไม่สามารถเดินหน้าได้เร็วเท่าแผนที่วางเอาไว้ หรือเจอปัญหาที่ทำให้กำลังคนหรือทรัพยากรสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ คำแนะนำก็คือ ขอให้เพื่อนๆอย่ามองว่าปัญหานั้นร้ายแรงขนาดไหน แต่ขอให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเอาชนะปัญหานั้นได้อย่างไร เมื่อเพื่อนๆตั้งธงว่าอยากจะเอาชนะปัญหา เมื่อนั้นสมองก็จะเร่ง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 ทำงานเพื่อหาทางออกของปัญหาให้ได้ สำหรับเพื่อนๆที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังปัญหาสินค้าสต็อกเยอะเกินไป หรือระบายของไม่ทัน หรือสินค้าตกรุ่นเร็วไม่ฮิตแล้ว ถ้าเป็นไปได้พยายามใช้โปรโมชั่นเพื่อระบายของออกให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสต็อก ก็ขอให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องสินค้าเกิดความเสียหายหรือเน่าเสียโดยที่เราไม่คาดคิดหรือไม่ได้อยู่ในแผนที่วางเอาไว้ ดวงเรื่องอื่นๆ การเงินของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ พอมีพอใช้เงินทองไม่ขาดมือ หรือถ้าต้องใช้เงินฉุกเฉินก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งสำคัญที่ต้องคิดในช่วงนี้ก็คือ ความพึงพอใจในตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดีกว่าเราหรือด้อยกว่าเราก็ตาม พยายามมองทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ถ้าเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ จะไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ๆ หรือถ้าเจอปัญหาที่ร้ายแรงจริงๆ ก็จะสามารถเอาตัวรอดเฉพาะหน้าไปได้อย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือการพยายามมองโลกในแง่บวก จริงอยู่ที่การมองโลกในแง่บวก มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนปัญหาที่มันเลวร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีไปได้ แต่การมองโลกในแง่บวกจะทำให้สมองของเราสดใส เปิดความคิด ทำให้เราคิดหาหนทางในการแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เพื่อนๆมีโอกาสเจอโชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือโดยเฉพาะเด็กๆ และขอให้พยายามช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่พอจะทำได้ แล้วเพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างคาดไม่ถึง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพดวงแล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเพื่อนๆเองด้วยนะครับ และเช่นเคย ขอฝากรายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และขอให้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นเดือนที่เพื่อนๆทุกคนสามารถผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย